ทำไมคนคนนี้เขาถึงนิ่งใส่คุณเงียบใส่คุณได้มากขนาดนี้นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของคนคนนี้กันนะว่าทำไมเขาถึงนิ่งกับคุณจังเลย เงียบกับคุณจังเลย ไม่ค่อยมี action อะไรกับคุณนะคะ กับคนที่คุณนึกถึงแล้วก็มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะเม้นเปิดไพ่พลังงานของคุณมาแล้วล่ะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณเนี่ยตรงกับไพ่ในวันนี้นะคะคำทำนายในวันนี้ก็อาจจะเป็นของคุณ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ไปต่อนะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณในตอนนี้ นะก็ผ่านคลิปนี้ไปนะคะ ค่อยดูคลิปวันอื่นก็ได้นะ หรือคลิปอื่นในช่องก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมามี Knight of Swords Ace of Cups Wheel of Fortune แล้วไพ่ขยายคือ Two of Swords นะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองกับตัวเขาเอง ดูเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยกับเขาเนี่ย คุณยังอยากที่จะแบบ ยังอยากที่จะเข้าหาเขา ยังรู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้อยู่นั่นแหละนะคะ คุณยังมีความรู้สึกในบางครั้งเหมือนแบบมันเอ่อล้นน่ะ มันเหมือนแบบตอนตอนนี้ความรู้สึกของใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า เซนซิทีฟ อ่อนไหว มีความไม่ชัวร์ มีความไม่แน่ใจนะคะ กับคนคนนี้อยู่ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากเข้าหา อยากที่จะแบบยังอยากรู้ว่าว่าทำไมเขาถึงเงียบจังเลย อะไรประมาณนี้ มันมีอารมณ์ของคนที่ในตอนนี้ เหมือนแบบ ความสัมพันธ์นี้เหมือนเหมือนตัวคุณกับเขาเป็นอะไรซึ่งวกไปวนมากับกลับ กลับกลับมาหายไปกลับมาหายไปอะไรประมาณนี้นะ มันทำให้คุณเหมือนแบบ ไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงดี มีความเหมือนแบบยังมีความไม่รู้ว่าเขาจะยังไง มีความไม่ชัวร์หรือหรือจริงๆแล้วในในใจของคุณเองอ่ะ คุณก็พอจะรู้อะว่าคนคนนี้เขายังไง แต่ยังเลือกที่จะปิดตาเนาะ ยังไม่ยังยังเลือกที่จะปิดตาของตัวคุณเอง ยังไม่คิดที่จะตัดสินใจอะไร มีอารมณ์ของแบบเหมือนรอการรอคอยเหมือนมีการรอคอยให้เขากลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมาคุย หรือถ้าเกิดเขานิ่งไปก็มีความกังวลใจว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา คุณควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้นะ มีอารมณ์ของแบบ ความความ ความคิดความไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะคะ ทั้งที่ว่าตัวเองก็เหมือนแอบยังรออยากที่จะคุยกับเขาอยู่เหมือนกันนะ แล้วทำไมคนคนนี้เขาถึงเงียบ เงียบกับคุณจัง <laughs> นะ เงียบกับคุณเหลือเกิน นิ่งใส่คุณเหลือเกิน เพราะอะไรนะคะ คนคนนี้เขาเป็นอะไรดูซิ Nine of Wands เขาอาจจะมีกำแพงนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีกำแพงปิดกั้นความรู้สึกของเขาเอง หรือตัวคนคนนี้ในอดีตหรือว่า หรือว่า หรือว่าในอดีตเขาเคยเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ เอ่อคุณกับเขาคุยกันเจอกันสานสัมพันธ์กัน เขาอาจจะไม่ได้เปิดใจเปิดตัวให้กับเราทั้งหมด เพราะว่าเขาเคยแบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะเกี่ยวกับความรัก หรือในตอนนี้คนคนนี้ที่เขาเงียบเป็นเพราะว่างานเขาอาจจะเยอะมากๆเลยก็ได้ หรือเรื่องเรียนเขาแบบมีอะไรวุ่นวายนะคะ ที่ทำให้เขาต้องไปโฟกัสกับกับสิ่งตรงนั้นก่อน นะดูดูเหมือนตอนนี้ที่เขานิ่งอะเหมือนเขามีปัญหาจริงๆนะมันมีปัญหาบางอย่างรุมเร้าแล้วอาจจะแบบมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่อยากจะ move ไม่อยากที่จะแบบ มี action อะไรเกี่ยวกับความรักในตอนนี้เหมือนตัวเขาไม่ได้คิดเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความเครียดเกี่ยวกับตัวชีวิตของเขาเองว่าชีวิตเขาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะนะแต่ตัวเขาเองถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมเขายังนึกถึงคุณไหมเขาก็ยังนึกถึงคุณนะแต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้ energy ของเขาค่อนข้างนิ่งนะคะค่อนข้างนิ่งเพราะว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้องดีลอะอุปสรรคของเขาเองปัญหาของเขาเองหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินหรือหรือหรือการแบบ เรื่องแบบเรื่องส่วนตัวของเขาอะมันมันมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะที่เขานิ่งเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่าคิดถึงคิดถึงนะแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะเขาไม่เขาแบบเหมือนไม่ได้ไปคุยกับใครไม่ได้อะไรเหมือนเขาอยู่อยู่อยู่ตัวคนเดียวของเขาอะเขามีสิ่งที่เขาจะต้องคิดในตอนนี้นะมีสิ่งที่เขาจะอาจจะต้องตัดสินใจกับเรื่องราวรอบๆตัวของเขาปัญหาของเขานะคะนั่นคือ เหตุผลที่เขานิ่งไปเงียบไปกับคุณนะคะเนาะเพราะว่าเหมือนตัวเขาเองแบบก็ยังไม่ชัวร์มันมีบางอย่างแบบในในความรู้สึกเขาเขาแบบเหมือนในตอนนี้อยากจะเก็บความรู้สึกอยากที่จะแบบ อยู่คนเดียวแหละ <laughs> โดยสรุปแล้วที่เงียบไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะมีปัญหาส่วนตัวมีปัญหาอะไรของเขาที่เขาจะต้องดีลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาเงียบคือแบบนี้นะที่เขาเงียบคือแบบนี้เขาไม่ได้เหมือนแบบเออไม่อยากคุยกับคุณหรืออะไรเนี่ยแต่เขามีเรื่องของเขาที่ต้องดีลในตอนนี้นะคะโอเคขอบคุณมากๆที่ตามชมกันในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ